น่ารักไหมแม่กระถินน่ารักไหม
น่ารักมากเลย จ้า สามารถเกิดให้มาเร็ว วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ รักหลอกจึงหยอกเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน
เอ้า อ่านรักตลอดเลย เบอร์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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บือบือ
แฮปเบอร์เบอร์เบอร์ เอ บี เอช บี ดี ไปคนที่เกิดได้ทุกวัน แต่เค้กอันนี้ฝากส่งให้นุกเพราะเดือนนี้วันเกิดนุก นี่แล้วก็ค่อยมาอ่าน รักหลอก รักหลอกจึงหยอกเล่นคิดถึงไปมากอยากกลับไปไทยสักครั้งจากแม่กฐินสวีเดน
รีบ
จากแม่กฐินสวีเดนแล้วนะคะ เด็กแสบของแม่ขอบคุณมากๆครับแม่เค้กทองให้ผมเลย
อืม
ให้ทองตั้งหลายบาทหลายก้อนเลยนะแม่วันนี้ ทองละลายแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนสมัยเด็กผมชอบกินมากเลยนะตัวนี้ แม่จะไม่ซื้อให้ ขอบคุณสำหรับเค้กด้วยนะคะ Happy Birthday to ไปไปรู้ในวันนี้รักแม่นะคะ
น่ารักไหมแม่กระถินน่ารักไหม
น่ารักมากเลย